ครับวันนี้ช่างยศมาซ่อมเบ้ากุญแจ Honda City นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ เนื่องจากลูกค้าเนี่ย มีกุญแจแต่ไม่สามารถไขได้นะครับ นี่ดอกก็สึกนะครับ เบ้าก็เสียนะครับ ฟันล้มหมดเลยครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ยัดเข้าเบ้าไปแล้วติดขัดนะครับ เวลายัดเข้าไปนะครับ แบบนี้ นะครับ พอเวลายัดเข้าไปแล้วติดขัด เราก็ออกแรงดันเข้าไป มันจะทำให้ฟันในเบ้าพังนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำกันนะครับ ถ้าติดขัดปุ๊บให้ดึงออกแล้วก็เปลี่ยนดอกนะครับ ถ้ามีเปลี่ยนดอกเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีตามช่างมาแก้นะครับ แล้วก็ทำดอกใหม่แบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ นี่คือฟันใหม่ๆนะครับ ที่ตัดด้วยเครื่องอัตโนมัตินะครับ แต่อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ฟันมันทู่หมดแล้วนะครับ ตรงปลายมันก็เลยแหวกไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ บิดออนนะครับ ก็เลื่อนๆนะครับ สตาร์ทรถได้ปกตินะครับ วัดรอบขึ้น อ่า เดี๋ยวเราดับเครื่องนะครับ ตัวนี้เราทำรีโมทตัวใหม่ให้ด้วยนะครับ เนื่องจากตัวเก่าเนี่ยใช้ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่าจะหาที่ทำก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ อันนี้เราก็ทำให้ตัวใหม่เลยนะครับ เปิดปิดได้ปกตินะครับ ฝาท้ายก็เปิดได้นะครับ แล้วก็กางดอกแบบนี้ กดปุ่มหักดอกพับเก็บนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการทำกุญแจ Honda แบบนี้นะครับ ติดต่อช่างยศได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ย้ำอีกทีครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอันนี้เป็นกุญแจเดิมใช่ไหมครับ อันนี้มีชิปนะครับ เวลาที่เราเอากุญแจธรรมดาแบบนี้นะครับ ธรรมดายังไม่ได้โปรแกรมชิปใส่เข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นไง เสียบเข้าไปปุ๊บบิดออนนะครับ แล้วสังเกตไฟตรงนี้ครับ กระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ รถสตาร์ทไม่ติด เพราะว่าระบบอีโมทำงานผิดปกติ เนื่องจากไม่เจอชิปในกุญแจนะครับ ทีนี้ เราก็ต้องเอาดอกที่มีชิปมาสตาร์ทนะครับ เอาดอกที่มีชิปมาบิดสตาร์ทนะครับ แบบนี้ ไฟก็จะดับนะครับ ไฟดับ แล้วก็สตาร์ทได้เลย นะครับ รถก็จะติดปกติ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาเรื่องกุญแจ Honda ก็ติดต่อช่างยศได้นะครับ ปรึกษาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณครับ